แอดมินสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางฮานอยค่ะ ของวันที่ 2 ของเดือนตุลาคมนี้นะคะสำหรับแนวทางของเมื่อวาน เรามาดูย้อนหลังของวันที่ 1 กันก่อนนะคะ เด่นรูด 54 ค่ะ เด่นรูด 54 มาที่ 64 พิเศษ 1 รอบนะคะ ส่วนเลขชุดค่ะ ชุดเด่นมา 64 พิเศษ 1 รอบกับ 36 VIP อีก 1 รอบนะคะ แอดมินก็แสดงความยินดีกับท่านที่ตามแนวทางด้วย ส่วนสำหรับรัฐบาลไทยเมื่อวาน แอดมินขออภัยด้วยนะคะ แนวทางนั้น <laughs> มาเบิ้ล 66 ล่างแล้วก็ 02 บน แอดมินขออภัย จริงๆงวดนี้ ออกมาได้เนาะ <laughs> โอเค เรามาต่อกันที่ วันที่ 2 กันต่อเลยดีกว่านะคะ เด่นรูดวันนี้นะ เด่นรูด 21 ค่ะ เด่นรูด 21 วันนี้มาช้านะคะ แอดมินไปธุระในเมืองรีบกลับมาก็เลยรีบกลับมาทำ อัด วิดีโอลง YouTube นะคะ เด่นรูด 21 แล้วก็ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นมี 40 41 42 30 31 32 นะคะ วันนี้มี 6 ชุด เมื่อวานชุดเน้นสมาชิกก็แนวทางนั้นหลุดนะคะ แอดมินขออภัยกับสมาชิกด้วยนะคะ ส่วนชุดกันค่ะ ชุดกันมี 43 44 45 33 แล้วก็ 35 นะคะ มี 5 ชุด ชุดกันมี 5 ชุด ชุดเด่นมี 6 ชุดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ